สวัสดีครับ Apple มีเซอร์ไพรส์รับวันหยุดในบ้านเราอีกจนได้ครับ เพราะหลังจากที่ปล่อย iOS 15.6 RC หรือ Release Candidate ที่เป็นเบต้าสุดท้ายไปในกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา อยู่ๆวันนี้ Apple ก็ปล่อย iOS 15.6 RC 2 หรือเบต้าสุดท้ายเวอร์ชัน2 ตามออกมาให้อัปเดตกันต่ออีกที ในแบบที่ผู้ใช้งงกันไปเลยครับ ว่าทำไมต้องปล่อยเวอร์ชันใหม่มาอีก จากที่คาดกันว่าเวอร์ชันเต็มน่าจะมาในวันพุธที่ 20 กรกฎาคมนี้ในบ้านเรา ต้องไปลุ้นกันแล้วครับ ตอนนี้เราไปดูกันก่อนครับ ว่าการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่ ทำไม Apple ต้องรีบส่งเวอร์ชันใหม่ออกมาให้อัปเดตกัน เจอบั๊กอะไรร้ายแรง หรือเจอปัญหาอะไรต้องรีบแก้ไขบ้าง ไปชมกันครับสำหรับ iOS 15.6 เวอร์ชันเบต้านี้จะเป็นเวอร์ชันเพื่อทดสอบคุณสมบัติ ทดสอบฟีเจอร์ใหม่ๆ และแก้ไขปัญหาต่างๆที่พบ เพื่อปรับปรุงการทำงานนะครับ เวอร์ชันเต็มยังไม่มา โดย iOS 15.6 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ นอกเหนือจาก iOS 15.6 RC 2 แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS 15.6 RC 2 ตามออกมาให้อัปเดตกันด้วยครับ แต่ไม่มีของ watchOS tvOS macOS หรือ HomePod OS นะครับ มีแค่ของ iPhone และ iPad เท่านั้น สำหรับการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ ขนาดไฟล์ในการอัปเดต บนเครื่องที่ติดตั้ง iOS 15.1 RC เวอร์ชัน1 ขนาดไฟล์อัปเดตเป็น iOS 15.6 RC 2 ยังคงใหญ่มาเลยนะครับ เพราะจะติดตั้งทับ iOS เดิมที่มีอยู่ในเครื่องทั้งหมด โดยบน iPhone X ขนาดไฟล์อยู่ที่ 4.57 GB เท่ากับ RC 1 ซึ่งเครื่องแต่ละรุ่นขนาดไฟล์จะต่างกันไปนะครับ เราไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ ภายหลังการอัปเดต หมายเลขบิลใหม่ของ iOS 15.6 RC 2 คือ 19G71 งานนี้ต้องมาลุ้นกันแล้วครับ ว่าในวันพุธที่ 20 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ในบ้านเรา Apple จะปล่อย iOS 15.6 เวอร์ชันเต็มมาให้อัปเดตกันหรือไม่ หรือจะเลื่อนออกไปอีก ในการอัปเดตเป็น iOS 15.6 RC เวอร์ชัน2 นี้ ไม่มีการอัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์ใหม่ ไม่มีคุณสมบัติใหม่อะไรเพิ่มเข้ามานะครับ อีกทั้ง Apple เองก็ไม่ได้บอกว่าแก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ทำให้ไม่รู้เลยว่าทำไม Apple ต้องรีบส่ง RC เวอร์ชัน2 ตามออกมาให้อัปเดตกันอย่างต่อเนื่องรวดเร็วแบบนี้ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันครับ การอัปเดตเบต้าสุดท้ายเวอร์ชัน2 นี้อาจจะมีการปรับปรุงในด้านความเร็ว หรือแก้ไขเรื่องสูบแบตเตอรี่หรือเปล่า เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ